สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเวลาว่างอยู่ ผมก็เลยสั่งแผ่น กันความร้อนนะที่ ใช้ติดในกระจกรถยนต์เรานะครับ ข้างในก็เลยถ่ายคลิปเอามาฝากท่านด้วยนะครับ ว่า มันติดยังไงนะครับ เพราะเผื่อบางท่านยังไม่รู้นะครับ ท่านสามารถสั่งแผ่นกันความร้อนตัวนี้มาติดเองได้ เขาจะมีตัวเกรียงสำหรับรีดตัวนี้มาให้ด้วยนะฮะ ผมสั่งมาสองแพ็คนะครับ แพ็คหนึ่งมันมีสองแผ่น ขนาดที่ผมซื้อมาใช้ ของรถกระบะเนี่ยเป็นขนาดกลางนะครับ กว้าง สี่สิบสอง เซน ยาว หกสิบสาม เซนนะครับ มาดูเทคนิควิธีการตัดนะครับ ถ้าท่านซื้อมาแล้วถ้ามาติดรอยไว้แบบนี้นะครับ เวลาเราเลื่อนกระจกลงโอกาสที่ตัวนี้จะชนกันแล้วหลุดเนี่ยมีนะครับ ฉะนั้นเทคนิคในการติด ก็คือ ท่านต้องติดให้ขอบตัวนี้มันต่ำกว่า เวลาเราเลื่อนกระจกขึ้นสุดแล้วเนี่ยตัวนี้จะต้องอยู่ใต้ขอบยางนี้นะฮะ ฉะนั้นอยู่ใต้ขอบยางนี้เท่าไหร่ก็คือท่านวางบนนี้ได้เลย นะครับ วางบนขอบตัวนี้ได้เลย นี่นะ นี่นะครับ ส่วนนี้ผมต้องตัดออกก็คือ ช่วยกันจับไว้นะครับ แล้วก็วัดตัดได้ ตอนนี้ข้างบนผมเอาจริงแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมา คร่าวๆข้างล่างว่าผมจะตัดอยู่ประมาณนี้ สามารถพับได้เลยนะครับ นี่พับได้เลย แล้วผมก็ไปตัดชิ้นนี้มาก่อนนะครับ แต่ท่านอย่ากรีดนะครับไอตอนเขาติดฟิล์มครั้งแรกเนี่ยเขากรีดได้เพราะว่ามันคือกระจก แต่ตอนนี้เรามีฟิล์มอยู่แล้ว เราจะใช้คัตเตอร์กรีดลงไปไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ แนวที่ผมต้องการตัดทิ้งอยู่แค่นี้นะครับ นี่นะครับ คราวนี้พอมุมนี้เราได้คร่าวๆแล้ว คราวนี้ก็ตำแหน่งนี้ผมตัดแค่ประมาณนี้ แล้วก็ตำแหน่งนี้ผมพับไว้แค่ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็ไปตัดโค้งคร่าวๆมาก่อนนะครับ เราได้มาประมาณนี้แล้วนะฮะ ขนาดของตัวหลังเนี่ย มันเต็มบานพอดีเลยนะครับ ท่านแต่งขอบมันแค่เล็กน้อยตามรูป ค่อยๆตัด ค่อยๆแต่งไปอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้พอผมได้แผ่นนี้มาเรียบร้อย ผมก็ไปทาบแล้วก็ตัดอีกแผ่นหนึ่งมาเลยนะฮะ เมื่อกี้ด้านที่เราทาบมามันอยู่แบบนี้นะครับ ฉะนั้นพอเราต้องการทาบฝั่งตรงข้ามอีกด้านหนึ่งเราก็กลับด้าน นี่คือด้านหลังของฝั่งคนนั่งนะครับ คราวนี้เราก็เอาแผ่นที่เราจะติด มาทาบไว้ข้างล่าง นี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามเราก็ทาบตัดได้เลยนะฮะ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือทำความสะอาดมันก่อนนะฮะ ผมใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ผมแค่แปะมันพออยู่นะครับ แล้วคราวนี้ผมจะเริ่มเอาจริงโดยการที่เริ่มเอามุมนี้ก่อนนะครับ จัดใหม่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่คือยังยู่อยู่เลย มันยังห่างอยู่อย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค นี่ นี่เห็นไหมครับ เห็นแล้วนะ ทาทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ไล่เลย ถ้าเรายังไม่พอใจ มันยังมีรอยอยู่เยอะๆ เราก็ดึงออกมา แล้วก็รีบ ดึงมาก็รีบนะครับ ตรงนี้ก็ลูบได้เลย นะครับ แล้วก็ ไล่มันลงไป นี่เห็นไหมครับ นี่นะ คราวนี้ของตัวขอบนี้ท่านจะเห็นนะครับว่ามันยังไม่ลงไปอยู่ข้างหลังของไอตัวยางตัวนี้นะท่านค่อยๆดันลงไป ค่อยๆนะครับดันเอียงๆไป เห็นไหมฮะ มันก็จะลงไปอยู่ข้างหลังเวลาเราเปิดกระจกมันก็จะไม่โดนแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ฟองอากาศเรื่อยเลย แต่ค่อยๆไล่ไปเรื่อยนะฮะ ตะล่อมอย่ารีบนะครับพอรีบเดี๋ยวไอตัว เกลียงปาดตัวเนี้ยมันจะไปโดนให้ มันขาดได้แต่ตรงนี้เห็นไหมผมกำลังจะทิ้งอากาศก้อนนี้ ลงข้างล่างเลยนี่ นี่นะครับกรีดไปเรื่อยๆนะครับใช้ความใจเย็นท่านไม่ต้องรีบเลยไม่ต้องห่วงว่ามันแห้งเดี๋ยวมันจะติดหรืออะไรไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า เราสามารถดึงมันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นี่ตรงนี้มันเป็นก้อนเยอะอยู่มันยังสะดุดอยู่ผมดึงเลย นะฮะ ลอกมันขึ้นมาใหม่ได้เลย แล้วก็มันเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้ต้องการนั่งชมวิวอะไรนะเราขึ้นรถแล้วก็ต้องการความเย็นสบายมากกว่าที่จะนั่งชมวิวข้างนอกเพราะว่ามันจะเบลอมันจะมองไม่ค่อยชัด ที่ติดอยู่เนี่ยชิ้นหนึ่งประมาณหกสิบบาทเองนะครับเพราะว่าผมสั่งมาสี่ชิ้นเนี่ย รวมค่าส่งรวมอะไรแล้วก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบนะฮะคราบเป็นเส้นนี่คือคราบสกปรกนะเดี๋ยวพอทำความสะอาด ทั้งด้านในด้านนอกมันก็ใสแล้วนะครับผมไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับแค่ทำความสะอาดแล้วก็จบแล้วมันทำให้รถเรา มืดลงเยอะเลยช่วยให้รถเราไม่ร้อนมากเกินไปนะครับซึ่งเราต้องการจะลอกออกเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ ท่านสามารถลอกออกได้ตลอดเวลาที่ต้องการ แล้วก็ยังสามารถที่จะติดกลับมันไปได้เหมือนกับตัวที่เราติดทะเบียนนะฮะ นี่นะให้ท่านเห็นว่าถ้ามองออกไปข้างนอก ภาพมันก็จะผ้ามัวแบบนี้นะฮะ ส่วนกระจกปกติเราก็คือใสๆแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ พรางแสงต้องการความมืดในรถ ต้องการความเป็นส่วนตัวนะฮะเพราะว่า มองจากข้างนอกเข้ามาไม่เห็นเลยนี่คือครั้งแรกที่ผมติดนะครับเมื่อผมติดได้ท่านก็สามารถติดได้เช่นกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ